คุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับสืบเนื่องว่าวันศุกร์ที่จะถึงเนี่ยวันวาเลนไทน์เลยนะ สิบสี่
ค่ะ
กุมภาพันธ์ในเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ยท่านผู้บัญชาการทหารอากาศจะเป็นประธานในงานแถลงข่าวนะครับงานครบรอบ แปดสิบแปด ปีกองทัพอากาศ วันนี้เนี่ยผมก็เลยอยากจะนำตราสัญลักษณ์ของงานนี้มาทำความรู้จักนะให้คุณผู้ชมฟังได้เห็นสักนิดหนึ่งว่ามันสื่อความหมายอย่างไรนะครับกองทัพอากาศเนี่ยครับมีการจัดงานครบรอบ
ค่ะ ค่ะ
แปดสิบแปด ปีกองทัพอากาศภายใต้แนวความคิดอธิปไตยเหนือน่านฟ้าผ่านความร่วมมืออันแข็งแกร่งนะครับซึ่งสะท้อนถึงบทบาทสำคัญของกองทัพอากาศในการปกป้องน่านฟ้ารักษาความมั่นคงของประเทศรวมถึงการเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภายในประเทศและชาติพันธมิตรนะครับอ้าวน้องปาล์มเล่าให้ฟังตั้งแต่อักษรข้างบนเลยนะ
ใช่ค่ะตัวข้างบนค่ะ
อืม
เขาก็จะเขียนว่า Air Sovereignty Through Unbeatable Collaboration นะคะ ซึ่งก็จะแปลว่าอธิปไตยเหนือน่านฟ้าผ่านความร่วมมืออันแข็งแกร่งนั่นเองค่ะ
อืม อืมอืม
รวมถึงนะคะเลข แปดสิบแปด นะคะ Flight Path แปดสิบแปด เนี่ยก็คือความยั่งยืนเจริญรุ่งเรืองของกองทัพอากาศ
อืม
ปีนี้ก็เข้าสู่ปีที่
อืม
แปดสิบแปด แล้วค่ะ
ครับ
ก็จะมีนะคะจากเครื่องบินของเราก็คือ นิโอปอนั่นเองสู่การบินใช่ค่ะ
อ่า ครับจะมีจะมีลูกเครื่องบินเล็กๆอยู่สี่ลำนะครับก็เป็นการเล่าเรื่องราวของวิวัฒนาการเรื่องของอากาศยานของเราจะไปเริ่มจากเครื่องบินอะไรนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นิโอปอนั่นเองค่ะ เป็นเครื่องบินอากาศยานแบบแรกของเรานะคะสู่เครื่องบินปัจจุบันที่ทันสมัยที่สุดของเรานั่นก็คือกริพเพนนั่นเองค่ะ
อืม อืมอืม อืม ครับส่วนภาพเครื่องบินด้านข้างทั้งสองด้านครับคุณผู้ชมคุณฟัง
ค่ะ
มีเครื่องบินนะครับซึ่งเป็นสื่อถึงตัวแทนนะครับเครื่องบินของกองทัพอากาศมิตรประเทศที่จะเข้ามาร่วมแสดงการบินในบ้านเราใช่ไหมมีประเทศอะไรบ้างครับนะ
ใช่ค่ะ มีตั้งแต่นะคะธงของประเทศจีนนะคะก็คือ
อืม
เราก็มีเลข ห้าสิบ อยู่ข้างล่าง นั่นก็คือหมายความว่าไทยกับจีนเนี่ยสานสัมพันธ์ยาวนานมาถึง
อืม
ห้าสิบ ปีแล้วในปีนี้นั่นเองค่ะ
อืมอืมอืม
ประเทศต่อไปคือประเทศอินเดียค่ะ ก็ไทยกับอินเดียนะคะ สานสัมพันธ์กันมาก็คือปีนี้เข้าสู่ปีที่ เจ็ดสิบแปด แล้ว
อืมอืม
รวมถึงประเทศสิงคโปร์ค่ะ เรากับสิงคโปร์ปีนี้ก็จะฉลองความสัมพันธ์ที่ยาวนานนะคะ ถึง หกสิบ ปี
อืมอืม
นะคะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งประเทศตามมานั่นก็คือเจ้าของเครื่องกริพเพนนั่นเอง ประเทศสวีเดนค่ะ
อืม
ไทยกับสวีเดนนะคะ สานสัมพันธ์ทางการทูตมาแล้วเข้าสู่ปีที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดค่ะ
โอ้โหนะครับอืม
และใช่ค่ะ และปีสุดท้ายประเทศสุดท้ายนั่นก็คือสหรัฐอเมริกานั่นเองที่จะนำเครื่อง เอฟ สามสิบห้า มาบินโชว์ให้กับเรานะคะ นั่นก็คือสานสัมพันธ์กันมายาวนานถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ปีแล้วค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นครับในห้วงเดือนหน้า
ค่ะ
เจ็ดถึงแปด มีนาคม
ค่ะ
ซึ่งตรงกับศุกร์และเสาร์นะครับ
ใช่ค่ะ
นอกจากจะได้เห็นการจัดแสดงการบินนะครับโดยอากาศยานของกองทัพอากาศแล้วไม่ว่าจะเป็น เอฟ สิบหก หรือกริปเพนก็ตามเนี่ยนับเป็นครั้งแรกที่มีการจัดงานในรูปแบบ
ค่ะ
International Air Show
ค่ะ
เราได้รับเกียรตินะครับจากทีมบินผาดแผงระดับโลกได้แก่ฝูงบิน August First จากกองทัพอากาศสาธารณรัฐประชาชนจีน
ใช่ค่ะ
ฝูงบินเซยากีลังนะครับจากกองทัพอากาศอินเดีย
ค่ะ
และยังมีการแสดงการบินของเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า Demo Team นะครับจากกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาเหนือน่านฟ้าดอนเมืองครับ
ใช่ค่ะ
มา
เป็นครั้งแรกนะคะ
ไม่ควรพลาดนะแต่ผมมีคำแนะนำ
ทีเดียว ไม่ควรพลาดค่ะ
เพื่อที่จะให้เกิดความสะดวกและรวดเร็วในการเข้างาน
ค่ะ
ต้องแสดงด้วย คิว อาร์ Code นะฮะ
ใช่ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยก็จะต้องนะครับทุกท่านต้องลงทะเบียนก่อนมา เพื่อจะรับคิว
ใช่ค่ะ
อาร์ Code นะครับนะอืม
ใช่ค่ะตอนนี้ก็สามารถลงทะเบียนได้แล้วนะคะ
อืม
ที่เพจ Facebook ของกองทัพอากาศ หรือว่าเพจ
อืม
Facebook อาร์ ที เอฟ News ค่ะ
ครับเพราะนั้นเมื่อลงทะเบียนเสร็จปุ๊บ คิว อาร์ Code จะถูกส่งไปอีเมลที่ท่านให้ข้อมูลไว้อ่าท่านก็เซฟหน้าจอนะครับ
กรอกไว้ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มามาแสดงให้กับเจ้าหน้าที่ของเราตรงประตูเข้างาน ท่านจึงจะสามารถเข้างานได้
ใช่ค่ะ
เพื่อเพื่อเป็นมาตรการ
ใช่ค่ะก็เหมือนเป็นบัตรผ่านนั่นเองค่ะ
มาตรการเรื่องของความปลอดภัย
ใช่ค่ะถ้าใครถามว่ามีค่าใช้จ่ายไหมคะพี่ปูคะ
อ่าครับ ไม่มีครับฟรีทุกรายการนะครับอ่า
ค่ะ ใช่ค่ะ แค่ต้องลงทะเบียนก่อนเท่านั้นเองค่ะ
นะครับผมก็จะมาเล่าให้ฟังอย่างนี้ทุกวันว่าในงานปีนี้มีอะไรบ้าง เพื่อคุณผู้ชมฟังได้ติดตามไปกับเรานะครับนะกับงาน
ค่ะ
แปดสิบแปด ปีครบรอบ แปดสิบ ปีกองทัพอากาศครับ